หนุ่มน้อยด้านหน้าเวทีกันด้วยพาไปหักคอไอ้เท่งกันบ้างเลยกันฮะ เชื่อ ยกหัวไว้หนูจ๋า เลยเชื่อ
เธอจะไปอยู่ตรงไอ้ดงอาทุกหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนงานเพลงว่าเธอจะลืมไอ้เพลงมองเพลงกับเพลงมีซอไปอยู่กรุงสบายแล้วเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงไทยมีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกรอกำลังหน้างอรางวัลที่มันชี้ก้อนนัดเดียวพอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเท วอนให้เธอกลับมาลานุ่มกันนะจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองและจะเพลงช่วยเทฮักคอฮักฮักคอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเทฮักฮัก ฮักฮักคอฮักคอยเท
เธอจะไปอยู่กรุงในดงอันทุกหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนกันว่าเธอจะลืมไอ้เทงเอาบังเพลงกับเพลงมีซอไปอยู่กรุงสบายตะเคียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ที่นมเศรษฐีเข้ามาก็รอถูกรอกันนักว่า รางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเท
คนกรุงและคนโศกสารบัญฉันคนเรียกไอ้เทคนไรเคยตายดอกเองเอาคนทุกมือมองแทงเอาเต้นหัวเทฮักคอฮักฮักคอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเท
วอนให้เธอกลับมาละนุ่มอนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองนะเจ้าเพลงถูกเป็นเพลงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอ ฮักขอให้ฮัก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  ฮักฮักขอไอ้เท ไหนขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว
ถ้าคบกับใครแล้วดีโคตรอะไรจะมีความสุขคบแล้วไม่เป็นทุกข์ก็จะขอเลิกทำไมที่เจอมาแต่ละเคสเป็นประเภทพวกอมได้แอบกินรับหลังอยู่ได้หาเศษหาเลยไม่เคยพอ
เสียเวลามากๆยากพอแล้วยากจากทางเมื่อทะเลาะสิ้นลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงได้ดีเงินทองเราก็มีไม่เห็นต้อง แค่ผู้ชายโลกลางไม่ใช่ทางไม่ชอบไม่ง้อไม่เปลืองน้ำลาย
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวเราไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวลงไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
ที่เธอต้องมองมาเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหมแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหมมานั่งหล่อๆได้ใจมันแทบละลายดูดิดูดิถ้าเกิดนะเธอมันเหมือนว่าเธอ
มาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไหนคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาตัวฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวอยากจะไปพิจารณา
ถ้าไปตามหากิโลอยากได้เบอร์โทรใช่ไหมใช่ไหมแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งใช่ไหมใช่ไหมบอก เธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจมันเสียหาย ต้องเห็นทั้งหมดต้องเห็นทั้งหมดคนสวย
มาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของเจเรื่องไหนคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองมองมาเพราะว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวแต่จะไปพิจารณา ลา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 
คนนั้นใส่ใจขนาดใส่ใจอาลายคิดอาคิดมันก็ไม่น้อยที่มันขอที่มันนุ่มลิ้นคนนี้สิเพลงเกาหลีมองดูดีๆนึกว่าวันโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
ชักชาลีลามันนักหยุดยักหยุดยักจบไป มันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังมาเดี๋ยวทุกชอบลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินครับโอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
แบบอุ้ยทันต้องอ้างยืนทำเป็นงูหัวไผ่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายหัวสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเขาว่าไงก็เราใครใครเราใครจะกล้ากับเขา
เจ้าที่แรงต้องแย่งสิ เท้าเอววิ่งตาเขียวปัดดูขาดูแขนถึงสู้ฟังโอ้เลยเลิกและปัดกับเจ
ชักชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจนไม่เหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแวบเดียวทุกช่องลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน
แต่อุ้ยทันมีต้องอายทั้งไม่รู้ใครเอามากลางให้แย่งแฟนให้แย่งไปเอาแต่ห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเขาไงก็เราใครใครละใครจะกล้ากับเขา
เจ้าที่แรงต้องแย่งสิ่งเท้าเอววิ่งตาเขียวปัดดูขาดูแขนถึงสู้ฟัดก็เลยเลิกแล้วกับเจ ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดนะ ใจเธอยังไม่เปิดอ๋อ ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดนะแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออกไม่แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ก็ย กออกเรื่องอย่างนี้ฟังยังไงก็ยิ่งกระชอก ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอกก็ยกออกให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจคลอมันแน่นอกก็ยกออกเรื่องอย่างนี้ฟังยังไงก็ยิ่งกระชอก
อยู่ต่อชีวิตในงานนี้เสียยกย้ายไปเองกันไปนะคุณเป็นพี่ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรเชอร์เรเชอร์ หลักที่จะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนแวนและก็มอเตอร์ไซค์ที่จะพาน้องสาวบิดสัก120บิน130อาที่น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงเที่ยวไอ้เธอแก่ขอให้น้องเข้าใจจะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนแวน มาลงกันลักของเราสองคนมา หลับที่จะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนแวนแต่ก็โมเธอใส่ที่จะพาน้องสาวบิด120บิด130ถ้าที่น้องพอใจถึงรุ่นพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงเที่ยวไว้คือแกขอให้น้องเข้าใจจะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแวนแวนแวน มาลงกันลักของเราสองคนมา เดี๋ยวมายับมา ทีเค หลับที่จะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนบิดแป้นแป้นแป้นแต่ก็โมเธอสักที่จะพาน้องสาวบิดตั้ง120บิด130อาที่น้องพอใจทับรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแต่เที่ยวไว้ซื้อแก่คอยน้องเข้าใจที่จะพ น้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นบิดแป้นแป้นแป้น เอาลงมาละเอาละ ยกมา ยกมา ยังไหวอยู่หรือเปล่าช่วงนี้ที่รักษา อยู่ก็เที่ยงดู เอาว่า อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นที่แพ้ปากฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าฝ่าฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเวลาที่เราแพ้เปล่าฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าฝ่าฝันนั้นคงไม่ไกล ขอบคุณรุ่นคุณขแมรด้วยครับ เรียนต่อ อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นละที่ละแพ้ละฝันละฝันนั้นนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันได้ไม่ช้าฝ่าฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากโดน อยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ฝ่าฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าฝ่าฝันนั้นคงไม่ไกลเรเชล เว้ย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  ขอบคุณครับ
ครับผมผ่านพ้นกันไปแล้วกันนะจ๊ะ นะครับผมกับงานเพลงอยากเป็นเศรษฐีกันด้วยนี่
เพลงอะไรเมื่อกี้
อยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมจำชื่อเพลงก็ไม่ได้ก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอบต่อไปแล้วกันนะฮะค่อยลุกขึ้นมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับผมฟังสนุกยังเหลืออีกมากมายทีเดียว
เดี๋ยวรอบต่อไปไม่หยุดรอบแล้ว
ถูกต้องฮะเดี๋ยวจัดยาวๆกันแบบสนุกสนานนะฮะพิเศษให้กับพี่ๆทุกท่านกันเลยนะครับผมค่ำคืนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยกันนะฮะกับมิตรรักนักรำนะครับผมแฟนคลับ FC ของน้องนางรำทุกท่านกันทีเดียว
จ๋า แล้วก็ฝากไว้ด้วยวันพรุ่งนี้ยังอยู่อีกหนึ่งค่ำคืน
ถูกต้องจ้า
ครับผม3คณะ3เวทีเหมือนเดิมเลย
ถูกต้องฮะ
นางรำใครบ้างครับพี่โก้
นะครับผมนางรำก็จะเป็นทีมงานของจันแก้วเมืองเพชรนะครับผมแล้วก็ฝันใจตังกง
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งทีมงานแล้วกันนะฮะกับเพลินพิศวงศ์ทัศวรรณ
โอ้โห
นะครับผมเต้นฟรีรำฟรีตลอดค่ำคืนทีเดียวก็ต้องขอบพระคุณแล้วกันนะฮะกับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มีจิตศรัทธาเนาะ
ครับผม
นะครับผมร่วมทำบุญออกค่าใช้จ่ายรำวงทั้ง2ค่ำคืนเลยนะฮะทั้ง67ท่านทีเดียวเนาะ
โอ้โห
ขอบคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณด้วยกันนะฮะกับทีมงานของเจ้าที่อปพลที่คอยดูแลนะครับผมเรื่องสถานที่จอดรถนะครับผมรวมทั้งศิษยานุศิษย์ของวัดกันด้วยกันนะฮะกับวัดสำโรงนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานของท่านผู้นำทุกท่านกันเลยนะฮะที่คอยดูแลความปลอดภัยนะฮะให้ความเรียบร้อยนะครับผมด้านบนเวทีแล้วก็ด้านล่างกันด้วย
จ้า จ้า
นะครับผมอย่าลืมนะกันนะฮะชอบทีมงานพวกเราวงดนตรีเสาหาดสวรรค์นะครับผมสามารถติดต่อกันได้ด้วยนะครับผมกับทีมงานของท่านดับเอิญกันได้เลยเนาะนะครับผมถ้าท่านใดจำเบอร์โทรศัพท์พวกเราเสาหาดสวรรค์ไม่ได้นะครับผมวิ่งไปเลยฮะบ้านท่านปู่ฤาษีนารอด
จ้า ครับผม
นะครับผมติดต่อทางด้านของจ่าเอิญนะครับผมมากับทีมงานของฝันใจบ้านนาภาพยนตร์กันด้วย
ครับผม
นะครับผมเพราะว่าค่ำคืนนี้ท่านก็เป็นผู้ประสานงานติดต่อพวกเรามาด้วยกันนะฮะในช่วงนี้แล้วกันนะครับผมความสนุกด้านบนเวทียังเหลืออีกประมาณ1ช่วงใหญ่กันเลยแล้วกันเนาะอยากให้ทุกท่านแล้วกันนะฮะลุกขึ้นมาร่วมสนุกด้านบนเวทีเอาความสุขกลับบ้านไปของเราสหสวรรค์แล้วกันเรียนเชิญบนเวทีแล้วกันนะฮะเรียนเชิญจ้า บนเวทีตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายวัยรุ่นจ้า อยากสนุกลงกันมา
ดีใจดีคืนนี้ต้องมีเมา มีเมา อย่าลืมน้ำฉันในกับวันเบาๆแล้วก็ลืมความเมา
ชิบ
เฮ้ยที่มีดนตรีแล้วก็ไปแซงซีไปยอม
เป็นพยาน
ฉันคือช้ำดีฉันคือช้ำดีกูเราคืนนี้ต้องมี ลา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 ฉัน ลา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 ยาวไปยาวไปยาวลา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 ฉัน ลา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 คุณชื่อฟังพี่เอซ่า Let's go now. Let's go now. ขับรถเบาแล้วก็เบาแอลกอฮอล์ บรรยากาศแสนดีพวกกระเชียร์ซ้ำเลยมาเกรงใจก็พี่สามเสยทุกทีรู้ว่ามีแฟน ตกหรือว่าขึ้นบ้านใหม่สงการอยากเช็คเองที่ลูกค้าเราเองไปเปิดแบงค์หัวใจน้ำรวยเงินทองพวกของบาร์กันกับรถเอรถผู้เบาช่วยให้ชีวิตคนเรามีก็ต้องมีขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีก็ต้องมีอ่อนแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วก็ออก ลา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 ใช่ ลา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  ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาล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 ายาวๆกันไปวัยรุ่นช้า ลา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  Let go is now. Let's go now. ขับรถ